สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นกรวยนะคะ กรวยตันค่ะ ข้างบนเป็นทำมาจากอลูมิเนียม ตรงกลางทำมาจากเหล็กนะคะ ตรงข้างล่างสุดทำมาจากบรอนซ์นะคะ อันนี้เนี่ยตรงล่างสุดเนี่ยรัศมีของฐานของมันยาว 4 เซนนะคะ ตรงที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยสูง 1 เซน ตรงที่เป็นบรอนซ์เนี่ยสูง 2 เซน แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยสูง 8 เซนนะคะ เขาเนี่ยถามว่า ปริมาตรของกรวยอันเนี้ยปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่ ปริมาตรกรวยสูตรของมันก็คือเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะคะ ซึ่งเราก็แทนสูตรค่ะ เศษ1ส่วน3เขียนตั้งไว้พายตั้งไว้นะคะ r กำลัง2 r คืออะไร r ก็คือ4ค่ะ r คือรัศมีฐานนะคะ ก็คือ4 4คูณกัน2ครั้งเพราะ r กำลัง2นะคะ แล้วก็ h ก็คือจากนี่ถึงนี่เลยค่ะ8นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคำนวณนะคะ4 4 16 16คูณ8 120 128นะคะ ส่วนด้วย3 ตอบว่า 128ส่วน3พายลูกบาศก์หน่วยลูกบาศก์เซนค่ะ ลูกบาศก์เซน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปภาษาแล้วก็การคำนวณนะคะ